สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นค่ะวันนี้พบกันในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะพบกันเป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้ค่ะซึ่งก็เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะคุณผู้ชมเราจะได้มีการสรุปข่าวสารที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ให้กับคุณผู้ชมได้กลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งส่วนในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นข่าวสารที่คุณผู้ชมกำลังติดตามหรือให้ความสนใจอยู่หรือไม่นะคะติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายการุณสกุลประดิษฐ์ เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.เป็นประธานในการเปิดการแถลงข่าวเรื่อง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเป็นองค์ประธานการประชุมเชิงวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ภายใต้บรรยากาศกาดมั่วครัวฮอมแบบล้านนาโดยภายในงานมีการแสดงชุดเด็กดอยใจดี พร้อมฟังเพลงบรรเลงจากวงสล้อซอซึง ณ โถงท่าแพ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา จังหวัดเชียงใหม่ นายการุณสกุลประดิษฐ์ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การประชุมวิชาการจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมกับเจ้าหน้าที่สืบสวน สภ.เมืองเชียงใหม่ ร่วมกันแถลงข่าวคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยผู้ต้องหาคือนายชนกนันท์มั่งมูล อายุ สิบเจ็ด ปี นายเกษมสันเหรา อายุ ยี่สิบสาม ปี และเด็กชายเอ นามสมมุตินะคะ อายุ สิบสาม ปี ในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น ซึ่งที่เกิดเหตุก็เป็นสถานที่บริเวณถนนเจริญประเทศ ตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ใกล้กับโรงแรมอนันทาราเชียงใหม่รีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ พฤติกรรมของผู้ต้องหานะคะ ได้ใช้ไม้เบสบอลตีบริเวณศีรษะของผู้เสียชีวิต นั่นก็คือนายกฤตภาสค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็ได้ลากร่างของผู้เสียชีวิตไปทิ้งที่แม่น้ำปิงและทิ้งไม้เบสบอลดังกล่าวไว้บริเวณริมแม่น้ำค่ะจนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้นะคะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวของนายชนกนันท์ไปชี้จุดที่เกิดเหตุค่ะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
การมาแจ้งความ ว่า มีญาติสูญหายไปติดตามไม่ได้แจ้งคนหาย ก็เป็นความเอาใจใส่ของพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองเชียงใหม่ภายใต้การนำของท่านรองสุวัสดิ์ในขณะ นั้นนะฮะท่านก็ สั่งให้ชุดสืบสวนเนี่ยไปหาตัว ผู้สูญหายนี้ให้ได้ด้วยความใส่ใจของทั้งพนักงาน
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเปิดศูนย์ประสานงานแม่โขงปลอดภัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีผู้นำจากแต่ละประเทศเข้าร่วมได้แก่หัวหน้าคณะจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนายอันกัวจุนรองเลขาธิการคณะกรรมาธิการควบคุมยาเสพติดแห่งชาติหัวหน้าคณะจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายบุญปอนสิริวงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการแห่งชาติเพื่อตรวจตราและควบคุมยาเสพติดหัวหน้าคณะจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาพันตำรวจเอกมิ้นเต็งรองเลขาธิการร่วมคณะกรรมการกลางเพื่อการควบคุมยาเสพติดและผู้แทนจากประเทศไทยนายเพิ่มพงษ์ชวลิตเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเป็นการบูรณาการร่วมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงเคมีภัณฑ์และสารตั้งต้นที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดไปยังแหล่งผลิตยาเสพติดตามลำน้ำโขงและเสริมสร้างความร่วมมือในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดระหว่างหน่วยงานของทั้งสี่ประเทศโดยมีระยะเวลาการปฏิบัติการร่วมตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งการปฏิบัติการทุกภารกิจต้องยึดถือหลักอธิปไตยของประเทศแต่ละประเทศและกฎการเดินเรือในแม่น้ำระหว่างประเทศเป็นสำคัญซึ่งศูนย์ประสานงานแม่โขงปลอดภัยนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ของแต่ละประเทศประเทศละสองนายประจำการและคอยรายงานผลการปฏิบัติการต่อผู้อำนวยการศูนย์ได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายสมเกียรติบุญรอดรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์สเต็มศึกษาภาคเหนือตอนบนและพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโรงเรียนเครือข่ายสเต็มศึกษาโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่ผู้อำนวยการโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยและหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับสืบเนื่องจากสถาบันส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท ได้ริเริ่มพัฒนาโครงการสเต็มศึกษาเพื่อส่งเสริมและพัฒนาแนวทางการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์โดยได้ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการในการจัดทำโครงการพัฒนาและสนับสนุนการดำเนินงานศูนย์สเต็มศึกษาแห่งชาติและศูนย์สเต็มศึกษาภาคทั้งหมดทั่วประเทศ สิบสาม ศูนย์ให้เป็นศูนย์เรียนรู้นำร่องประจำภูมิภาคต่างๆโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยได้รับคัดเลือกจากสสวท ให้เป็นศูนย์สเต็มศึกษาภาคประจำภาคเหนือตอนบนโดยสสวทได้คัดเลือกโรงเรียนเครือข่ายสเต็มศึกษาประจำศูนย์ในรุ่นแรกจำนวน หก โรงเรียนได้แก่โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพโรงเรียนสันกำแพงโรงเรียนบ้านเชิงดอยโรงเรียนชุมชนบ้านบวกครกน้อยโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่และโรงเรียนพุทธิโสพลโดยในพิธีเปิดศูนย์สเต็มศึกษาภาคเหนือนะคะมีการแสดงนิทรรศการด้านการจัดการศึกษาของนักเรียนและคณะครูรวมถึงหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐและเอกชนงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มกราคมนี้ค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีประชารัตนพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีวีรวุฒิเนียมน้อยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมผู้ต้องหาลักลอบขนยาเสพติดรายสำคัญทราบชื่อนายนิรันดร์หรือสารสกุลรักเกียรติอายุ สี่สิบสาม ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบหก หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านปิน อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา สืบเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่ามีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดมีการส่งมอบยาเสพติดในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยใช้รถยนต์กระบะยี่ห้อมิซูบิชิรุ่นไททันสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนในการลำเลียงยาเสพติดเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ออกค้นหารถผู้ต้องสงสัยปรากฏว่าพบรถยนต์คันดังกล่าวจอดอยู่ภายในลานจอดรถของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์และได้เฝ้าจุดไว้จนกระทั่งวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้ต้องหาได้ขับขี่รถคันดังกล่าวออกไปเจ้าหน้าที่จึงได้เรียกให้หยุดรถเพื่อทำการตรวจค้นพบว่ากระบะท้ายมีฝาครอบนะคะเปิดดูพบเป้สนามวางกองรวมกันอยู่ สิบ ใบข้างในบรรจุยาเสพติดรวม หนึ่ง ล้านเม็ดพร้อมกับยาไอซ์จำนวน สิบแปด กิโลกรัมค่ะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ารับยาเสพติดมาจากนายสำราญหรือเกาคงกิจเจริญราษฎรในหมู่บ้านเดียวกันโดยได้รับค่าจ้างเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทสำหรับเงินค่าจ้างนั้นตนเองจะนำไปสร้างบ้านนะคะแต่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมก่อนเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวพร้อมกับของกลางทั้งหมดเป็นยาบ้าจำนวน หนึ่ง ล้านเม็ดยาไอซ์ สิบแปด กิโลกรัมรถกระบะมิตซูบิชิรุ่นไททันสีขาว หนึ่ง คันและโทรศัพท์มือถือจำนวน สอง เครื่องเพื่อทำการขยายผลการจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ ที่ห้องประชุมทองจัตุกองกำลังผาเมืองอำเภอเมืองเชียงใหม่
ผลงานที่เราออกมานั้นในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
พันเอกกสิดิษฐ์หลักกรด
ในการปฏิบัติงานของเรานั้น
รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมฝ่ายเสนาธิการ
เราก็ได้มุ่งเน้น ทำอย่างไรที่เรา
ร่วมกันแถลงข่าวผลการปฏิบัติงาน
จะสามารถสกัด
ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง
รอบสามเดือนของกองกำลังผาเมือง
พันเอกวิชัยวงสัง
ในห้วงเวลาตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
รองผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสอง
ในสี่ภารกิจหลักได้แก่
มั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสอง
การป้องกันแนวชายแดน การสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดน
พันเอกวัชรพงษ์แก้วแจ้ง เสนาธิการกองกำลังผาเมือง
การป้องกันสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และการรักษาความมั่นคง กองกำลังผาเมืองปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนไทยเมียนมาและไทยลาว
ภารกิจ กองกำลังผาเมือง ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนไทยเมียนมาและการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติ
เพื่อป้องกันและยับยั้งการรุกล้ำอธิปไตย จากกองกำลังติดอาวุธต่างชาติ และสถาปนาความมั่นคงตามแนวชายแดนที่มีพื้นที่ปฏิบัติการ
และสถาปนาความมั่นคงตามแนวชายแดน มีพื้นที่ปฏิบัติการในยี่สิบสี่อำเภอชายแดนของหกจังหวัดได้แก่
ในยี่สิบสี่อำเภอชายแดนของหกจังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่เชียงราย
นาวาเอกภานุรัตนนันทวาที
พะเยา น่านอุตรดิตถ์และพิษณุโลก
ผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตาม
รวมความยาวตามแนวชายแดนทั้งหมดเก้าร้อยสามสิบสาม
เรารับผิดชอบพื้นที่
กิโลเมตร
จำนวน ยี่สิบสี่อำเภอชายแดน
ตั้งฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดฐาน
นะครับของหกจังหวัด คือเชียงใหม่เชียงราย
ซึ่งผลการปฏิบัติภารกิจตลอดสามเดือน
ผมพูดจบแล้วนี่ก็จะเป็นการ ทุกแขนงทุกท่านนะครับ
ด้วยการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบจำนวนสี่ร้อยเก้าสิบหกครั้ง
ที่ให้ความร่วมมือ มาร่วม
การซุ่มโจมตีจำนวนสี่สิบหกครั้ง
ร่วมมือและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในระดับพื้นที่
การตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้นชั่วคราวจำนวนเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
โดยใช้กลไกระหว่างประเทศในระดับท้องถิ่นได้แก่
ครั้ง
ผู้บังคับหน่วยของกองกำลังผาเมืองและกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสอง
และการปิดล้อมตรวจค้นจำนวนเจ็ดสิบแปดครั้ง ในส่วนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนใช้กำลัง
มีรายชื่อดังนี้ครับ
แผนงานป้องกันชายแดน
จากฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนรับผิดชอบ
จัดตั้งฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนจำนวน
ในทางกว้าง และจัดตั้งฐานปฏิบัติการจำนวน
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดฐาน
ยี่สิบสี่ ฐาน
ดำเนินการปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนในเขตรับผิดชอบ
จุดตรวจจุดสกัดกั้นจำนวนแปดสิบห้าจุดสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคน
โดยการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบจำนวน
ตรวจยึดยาเสพติดจำนวนสามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก
สี่ร้อยเก้าสิบหกครั้ง การซุ่มโจมตี
เม็ด
พันเอกประพัฒน์พบสุวรรณ
ยาไอซ์จำนวนสี่สิบสี่กิโลกรัม
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สอง
เฮโรอีนจำนวนสี่ร้อยแปดสิบห้า กรัมและฝิ่นจำนวนสี่ร้อยยี่สิบสี่
พันเอกจิรวัฒน์นาครัตน์
กรัมค่ะ
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรม
สำหรับการสกัดกั้นผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายสามารถจับกุมได้จำนวน
ก่อนที่จะมีการแถลงผลงาน
หนึ่งร้อยแปดสิบแปดราย
ก็จะเป็นระบบมัลติมีเดีย
แยกเป็นชาวพม่าจำนวนหกสิบสอง
ประมาณ สิบเจ็ดนาทีนะครับ
ราย
หลังจากนั้นก็จะเป็นการตอบข้อซักถามของสื่อมวลชน
ชาวลาวสี่รายชาวเกาหลีเหนือห้าสิบสอง ราย
แล้วก็หารือ
ส่วนการป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะ จับกุมไม้ท่อนจำนวน สองร้อยเก้าท่อน
พบปะพูดคุยกัน
ไม้แปรรูปจำนวนสามร้อยเจ็ดสิบแผ่น
ก็ขอให้ใช้เวทีนี้
และตรวจยึดพื้นที่ถูกบุกรุกจำนวนยี่สิบสองไร่เศษค่ะ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ขอให้เป็นกันเอง
ดำเนินการปลูกป่าในพื้นที่จังหวัดน่าน
นะก็คงไม่มีพิธีการอะไร
สร้างฝายในเขตพื้นที่รับผิดชอบจำนวนห้าสิบเอ็ดฝายพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยหนาว
ก็อยากจะให้ สื่อมวลชนทุกท่านรวมทั้ง ผู้บังคับหน่วย ทหารที่นั่งอยู่
ด้วยการจัดหาผ้าห่มจำนวน
ตรงหน้าท่านนะครับ
หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบเจ็ดผืน
การพัฒนาชุมชนอย่างไม่เป็นทางการ
และเครื่องนุ่มห่มกันหนาวจำนวน ห้าพันสามร้อยห้าสิบห้าชุดค่ะ
ตามฐานปฏิบัติการจำนวนสามครั้ง
ในช่วงหลังเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะสังเกตได้ว่าสถานการณ์ยาเสพติดเบาบางลงไป
แผนงานด้านสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย
แต่อย่างไรก็ตามจากการที่ประเทศไทยยังคงมีความต้องการยาเสพติดสูงอยู่
กองกำลังผาเมือง ใช้กำลังจัดฐานปฏิบัติการตาม
ผู้ค้าหรือเครือข่ายอาจใช้ห้วงเวลานี้ในการขนย้ายเพราะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ได้ลดกำลังตามจุดตรวจลง
ต่อไปขอเชิญรับชมมัลติมีเดียเพื่อนำเสนอผลปฏิบัติในรอบสามเดือนครับ
เนื่องจากการอ่อนล้าหลังจากปฏิบัติงานในห้วงเวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เจ็ดสิบแปดครั้ง
จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มข้นในการตั้งจุดสกัดกั้นยาเสพติดด้วยค่ะ
จัดทำและพัฒนาแผนเผชิญเหตุในพื้นที่ที่ล่อแหลมต่อการรุกล้ำอธิปไตยจำนวน สิบเอ็ด พื้นที่ รวมทั้งให้มีการฝึกซักซ้อมแผนเป็นประจำเพื่อให้เกิดความเข้าใจสามารถปฏิบัติ
ที่โรงแรมฮอลิเดย์อินนายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานพร้อมร่วมเวทีเสวนาในการจัดงานเชียงใหม่ฮาลาลอินเตอร์เนชั่นแนลแฟร์ สองพันสิบห้า ครั้งที่สอง รองศาสตราจารย์ดรวินัยดะหลันผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยว่าด้วยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมกับองค์กรพันธมิตรด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลองค์กรภาคศาสนาอิสลามและกลุ่มธุรกิจฮาลาลได้จัดงานแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่ฮาลาลอินเตอร์เนชั่นแนลแฟร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่สองขึ้นเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในด้านการกระตุ้นธุรกิจการค้าและการท่องเที่ยวฮาลาลในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนพร้อมยกระดับความเป็นผู้นำด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลโลกของประเทศอย่างต่อเนื่องภายในงานประกอบด้วยการสัมมนาฮาลาลนานาชาติการประชุมคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยการเปิดตัวศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลและการแสดงสินค้าฮาลาลนานาชาติซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ พันเอกจิรวัฒน์ นาครัตน์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ห้าพร้อมกำลังร่วมกันจับกุมนายจหาไม่ทราบนามสกุลชาวพม่าเชื้อสายมูเซอร์พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งแสน เม็ดณกองบังคับการควบคุมที่สองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ห้าฐานปฏิบัติการบ้านร้องทานตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่สืบเนื่องจากชุดลาดตระเวนสืบทราบว่าจะมีกลุ่มค้ายาเสพติดลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในพื้นที่เขตชายแดนไทยจึงวางกำลังชุดปฏิบัติการบริเวณเส้นทางช่องทางเขาหัวโล้นตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่จนกระทั่งพบกำลังไม่ทราบฝ่ายจำนวนสามคนสะพายเป้เดินผ่านเข้ามาในพื้นที่จึงส่งสัญญาณขอตรวจค้นผู้ต้องสงสัยนะคะได้พยายามหลบหลีกการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่พากันวิ่งหลบหนีเข้าป่าและได้ทิ้งเป้สัมภาระที่ผู้ต้องสงสัยนำติดตัวมาหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบในพื้นที่ค่ะพบนายจาฮาที่พลัดตกเขาใกล้บริเวณที่เกิดเหตุสามารถจับกุมได้เพียงรายเดียวนะคะพร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน หนึ่งแสน เม็ดจึงคุมตัวมาดำเนินคดีสืบสวนขยายผลตามกฎหมายต่อไปค่ะ จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องโดยทุกพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่รวม ยี่สิบห้า อำเภอมีอุณหภูมิลดต่ำลงกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสติดต่อกัน สาม วันซึ่งทางนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงนามในประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติหนาวแล้ว ยี่สิบห้า อำเภอพร้อมเสนอของงบประมาณช่วยเหลือจากจังหวัดเป็นจำนวนเงิน หนึ่ง ล้านบาทและของงบประมาณจากส่วนกลางรวม สามสิบสอง ล้านบาทเพื่อนำมาให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบภัยหนาวแต่เบื้องต้นค่ะได้รับอนุมัติงบประมาณมาก่อนจำนวน หก ล้านบาทเศษนะคะเพื่อนำมาซื้ออุปกรณ์กันหนาวให้กับประชาชนค่ะ จากการสำรวจพบขาดแคลนผ้าห่มและอุปกรณ์กันหนาวจำนวน สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ผืน ซึ่งในขณะนี้นะคะก็ได้มีการทยอยแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆแล้วค่ะ ทางด้านบนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ นายพรเทพเจริญสืบสกุล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เปิดเผยว่าเช้านี้สภาพอากาศบนยอดดอยยังคงหนาวจัด ล่าสุดวัดได้นะคะ เช้านี้อยู่ที่ สอง องศาเซลเซียส จุดชมวิวกิ่วแม่ปานค่ะวัดได้อยู่ที่ สี่ องศาเซลเซียส ท้องฟ้าเปิดหมอกลงหนาแต่ไม่มีน้ำค้างหรือว่าแม่คะนิ้งแต่อย่างใดนะคะด้วยความหนาวเย็นและทัศนียภาพที่สวยงามตามธรรมชาติ ยังคงทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางไปท่องเที่ยวภายในอุทยานกันอย่างหนาแน่นค่ะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาพลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมกับเจ้าหน้าที่สืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ ร่วมกันแถลงข่าวคดีร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์และความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์จากการสอบสวนทราบชื่อผู้ต้องหานายโซลาโรติมิ อายุ ยี่สิบเก้า ปี สัญชาติไนจีเรีย และนางสาววรรณกรสุขมิ่ง อายุ ยี่สิบเก้า ปี สัญชาติไทย ร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์ พร้อมของกลางสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำนวนหนึ่งเล่ม และบัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำนวนหนึ่งใบ พลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า กล่าวว่าผู้เสียหายคือนางสาวอัชราพัฒทองอายุ ห้าสิบสาม ปีทำธุรกิจร้านอัชราเครื่องเงินอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ในการติดต่อลูกค้าผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสองรายซึ่งผู้ต้องหามีพฤติกรรมเข้าไปแฮ็กข้อมูลจากจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ของผู้เสียหายในช่วงปีใหม่หลังจากนั้นผู้ต้องหาทั้งสองรายก็ได้ใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ชื่อคล้ายกันส่งให้ลูกค้าที่สั่งสินค้าเพื่อแจ้งเปลี่ยนหมายเลขบัญชีที่รับชำระสินค้าเป็นของธนาคารกรุงศรีอยุธยาซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ได้ไปเปิดไว้นั่นเองนะคะจนกระทั่งมีลูกค้าต่างประเทศหลงเชื่อจำนวนสองรายค่ะลูกค้าก็ได้โอนเงินเข้าบัญชีดังกล่าวเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาทหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
เขามาจากไนจีเรีย Where you from, sir? I'm from Nigeria. Nigeria, right?
วันนี้เวลา สิบนาฬิกานายประถมทันใจผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมการแถลงข่าวสื่อมวลชนประจำสัปดาห์โดยได้ร่วมแถลงข่าวถึงการจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นพิเศษรุ่นสุขกันเธอเราของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุม สี่ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ สืบเนื่องจากกระทรวงการคลังมีนโยบายในการส่งเสริมการออมของภาคประชาชนจึงได้มีการออกพันธบัตรออมทรัพย์วงเงิน หนึ่งแสนล้านบาทที่กระทรวงการคลังเป็นผู้ค้ำประกันเพื่อให้เป็นการกระจายการเข้าถึงพันธบัตรออมทรัพย์ได้อย่างทั่วถึงทางกระทรวงการคลังจึงได้กำหนดวงเงินซื้อสูงสุดอยู่ที่ สองล้านบาทค่ะ ผู้ออมจะได้รับความมั่นคงสูงสุดในการออมนะคะได้โอกาสในการเข้าถึงการออมและได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศโดยรัฐบาลใช้เงินลงทุนเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศและปรับโครงสร้างหนี้ในส่วนที่รัฐบาลรับภาระรวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาลธนบัตรดังกล่าวมีการออกจำหน่ายรอบแรกตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะไปจนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารแห่งประเทศไทยและสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรช้างเผือกเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนได้นำหมายจับเลขที่ สี่สี่หกทับสองห้าห้าเจ็ด เข้าจับกุมตัวนายทองแดงหรือศักดิ์สิทธิ์มูลคำอายุ หกสิบ ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ที่ สาม ตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่พร้อมข้อกล่าวหาร่วมกับพวกยักยอกทรัพย์สืบเนื่องจากผู้ต้องหาได้ให้การรับสารภาพเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกับพวกได้นำเอกสารส่วนตัวไปขอเช่ารถจากร้านห้างหุ้นส่วนจำกัดซื่อตรงแบตเตอรี่ถนนช้างเผือกจากนั้นได้นำรถเช่าเป็นรถเก๋งวีออสสีขาวนะคะไปขายต่อให้กับกลุ่มแก๊งในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทและนำไปสวมทะเบียนขายได้ก่อเหตุกรณีเช่าและนำไปขายอีกหลายคันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะผู้ต้องหาสารภาพอีกว่าหลังจากได้เงินก็นำไปแบ่งกันและพากันไปเล่นการพนันย่านประเทศเพื่อนบ้านแถวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายและได้หลบหนีการจับกุมมานานนับปีจนกระทั่งมาถูกจับกุมซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนก็ได้นำตัวมาขยายผลหาแหล่งกลุ่มกระบวนการรับซื้อของโจรต่อไปนะคะหากท่านใดสงสัยว่าจะเป็นรายเดียวกันกับที่ก่อเหตุสามารถไปแจ้งความต่อเจ้าพนักงานสภ.ช้างเผือกได้ในวันและเวลาราชการค่ะ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ดร.อุปถัมภ์ ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม ประธานคณะกรรมการ เป็นประธานเข้าร่วมการประชุม คณะอนุกรรมการกำกับดูแลสำนักงานพื้นที่พิเศษเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ซึ่งภายในงานมีการแนะนำคณะอนุกรรมการกำกับดูแลสำนักงานพื้นที่พิเศษเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ สิบห้า นั่นก็คือท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนั่นเองนะคะการประชุมงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีผลการดำเนินงานและแผนความต้องการรวมไปถึงงบลงทุนเบื้องต้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมเฮือนวารีกุญชรสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ เมื่อเช้าวันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนายอนันต์กิติรัตนวสินทร์นายอำเภอสันทรายเป็นประธานเปิดร้านเบทาโกรช็อปสาขาเชียงใหม่สาขาที่สามซึ่งนับว่าเป็นร้านเบทาโกรช็อปสาขาที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ ของเครือเบทาโกร ร้านเบทาโกรช็อปสาขาที่ สาม นับเป็นอีกหนึ่งสาขาที่ดำเนินธุรกิจให้บริการแก่พี่น้องประชาชน ในเขตอำเภอสันทราย ชาวแม่โจ้ และอำเภอโดยรอบ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเครือเบทาโกร ดังวิสัยทัศน์ของเครือเบทาโกรที่ว่าเพื่อคุณภาพชีวิตโดยเบทาโกรมุ่งทุ่มเทเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้บริโภค ด้วยผลิตภัณฑ์และบริการเปี่ยมคุณภาพ เครือเบทาโกรจึงพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ และระบบบริการต่างๆ อย่างเต็มที่ เพื่อเติมเต็มชีวิตของผู้คนก้าวสู่การเป็นแบรนด์ ซึ่งมุ่งเน้นด้านอาหารปลอดภัย เป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมราชาวดีโรงแรมคุ้มภูคำ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างองค์ความรู้ เพื่อส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายบุญมีจันทรวงศ์เลขาธิการประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อดีตอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานเปิดการประชุม พร้อมเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในช่วงเช้าค่ะ ด้วยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้อนุมัติแผนปฏิบัติงานประจำงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อดำเนินการส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็ง กิจกรรมประกอบด้วยการส่งเสริมให้สหกรณ์อยู่ในระดับเกณฑ์ดีเด่นแห่งชาติ การส่งเสริมให้สหกรณ์มีการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล และมีการควบคุมภายในระดับดี การส่งเสริมให้สหกรณ์มีระดับการมีส่วนร่วมของสมาชิกในการดำเนินธุรกิจ และส่งเสริมให้สหกรณ์สามารถแก้ไขปัญหาการขาดทุนในการดำเนินธุรกิจได้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้จัดทำโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ และศึกษาดูงานเสริมสร้างองค์ความรู้ เพื่อส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็งขึ้น เพื่อเสริมสร้างความรู้ในการบริหารจัดการสหกรณ์ ยกระดับการจัดชั้นมาตรฐานสหกรณ์ และเปิดโลกทัศน์ให้แก่สหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีการจัดกิจกรรมเพื่อนำไปสู่ความเข้มแข็ง และสามารถเข้าสู่เกณฑ์ดีเด่นระดับชาติในอนาคต สอง ครั้งด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างองค์ความรู้เพื่อส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็งในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะ และครั้งที่สองคือการศึกษาดูงานเสริมสร้างองค์ความรู้ ซึ่งก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคมนี้ ณ สหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติในเขตภาคเหนือค่ะ
โลภ ดอกเบี้ยร้อยละห้า ดอกเบี้ย
งานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย สองพันสิบสี่ จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นในช่วงคาบเกี่ยวปลายปีไปจนถึงต้นปีใหม่ ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณสวนไม้งามริมกก ใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวง ภายในงานพบกับความสวยงามของดอกไม้นานาชนิด เช่น กล้วยไม้ ทิวลิป ลิลลี่ ชื่นชมวัฒนธรรมชนเผ่าสีสันแห่งเชียงราย สักการะพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศภูฏาน ขอพรปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต รวมไปถึงตื่นตากับขบวนบุพชาติทางน้ำนะคะ ซึ่งก็มีแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการติดตามรับชมนะคะ สามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ซี เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับข่าวประจำวันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ